สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาติดตามความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของวงการอวกาศ บริษัท Redwire Corporation ผู้นำระดับโลกด้านเทคโนโลยีอวกาศและการป้องกันประเทศได้ประกาศว่า บริษัทได้รับสัญญาจาก Axiom Space เพื่อพัฒนาและส่งมอบปีกแผงโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่แบบ ROSA Roll Out Solar Array สำหรับโมดูลพลังงานและความร้อน หรือที่เรียกว่า AXPPTM ซึ่งถือเป็นโมดูลแรกของโครงการ Axiom Station สถานีอวกาศเชิงพาณิชย์แห่งแรกของโลก อาโรซาเป็นนวัตกรรมแผงโซล่าแบบพับเก็บได้ น้ำหนักเบาและประสิทธิภาพสูง ซึ่งสามารถคลี่ออกเมื่ออยู่ในอวกาศ เทคโนโลยีนี้ถูกทดสอบและพิสูจน์แล้วว่ามีความน่าเชื่อถือ 100%โดยใช้งานจริงมาแล้วทั้งบนสถานีอวกาศนานาชาติ ISS ภารกิจ DART ของ NASA โครงการ Lunar Gateway และดาวเทียมเชิงพาณิชย์ของยุโรปหลายดวง โมดูล XPPTM จะเป็นส่วนแรกที่ถูกส่งขึ้นและติดตั้งเข้ากับสถานีอวกาศนานาชาติ เพื่อทำหน้าที่จัดหาพลังงานไฟฟ้า และระบบควบคุมความร้อนให้กับโครงการ Axiom Station จากนั้นจะมีการประกอบโมดูลอื่น ๆ ตามมา ได้แก่ Habitat 1 XH1 ที่อยู่อาศัยชุดแรก ห้อง Airlock สำหรับการปฏิบัติงานนอกยาน Habitat 2 XH2 โมดูลอยู่อาศัยเพิ่มเติม และสุดท้าย ศูนย์วิจัยและผลิต XARMF สำหรับการทดลองและการผลิตในสภาวะไร้น้ำหนัก หลังจากติดตั้ง XPPTM และใช้งานร่วมกับ ISS ไปสักระยะ โมดูลนี้จะถูกแยกตัวออกและไปเชื่อมต่อกับ Habitat 1 ในวงโคจร เพื่อสร้างสถานีอวกาศอิสระที่สมบูรณ์ นี่จะเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ Axiom Station มีขีดความสามารถดำเนินงานโดยไม่ต้องพึ่งพา ISS อีกต่อไป เป้าหมายของ Axiom Space คือให้สถานีขนาด 2 โมดูลสามารถทำงานได้อิสระภายในปี 2028 และพัฒนาเป็นสถานีขนาด 4 โมดูลเต็มรูปแบบภายในปี 2030 ซึ่งจะเป็นการสานต่อความต่อเนื่องของการมีมนุษย์อาศัยอยู่ในวงโคจรต่ำของโลกหรือ LEO หลังจากที่ ISS ถูกปลดประจำการ ปัจจุบันโครงสร้างหลักของ XPPTM ถูกสร้างโดยบริษัท Thales Alenia Space ที่ตูริน ประเทศอิตาลี และเพิ่งเสร็จสิ้นขั้นตอนการเชื่อมขั้นสุดท้ายไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา หลังจากนี้โมดูลทั้งหมดจะถูกขนส่งไปยังศูนย์ประกอบของ Axiom Space ในเมืองฮูสตัน สหรัฐอเมริกา ซึ่งที่นั่นจะกลายเป็นยานอวกาศที่ได้รับอนุญาตให้มีมนุษย์ขึ้นบินได้ลำแรกที่สร้างในเมืองนี้ โดยกำหนดการเบื้องต้นโมดูล XPPTM จะถูกปล่อยขึ้นสู่วงโคจรในช่วงปลายปี 27 ผู้บริหารทั้งสองบริษัทได้ให้ความเห็นต่อความร่วมมือนี้ ไมค์โกจาก Redwire กล่าวว่า บริษัทภูมิใจที่ได้เป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ของ Axiom Space และพร้อมสนับสนุนด้วยเทคโนโลยีที่สำคัญ เพื่อให้โครงการสถานีอวกาศเชิงพาณิชย์ประสบความสำเร็จในวงโคจร ด้าน CEO ของ Axiom Space อย่างเทสพอลบาเทียก็ย้ำว่า สัญญาครั้งนี้เป็นก้าวสำคัญของโครงการ และด้วยมรดกด้านการบินอวกาศที่สั่งสมมานานของ Redwire จะช่วยเปิดโอกาสให้ลูกค้าทั่วโลกใช้ Axiom Station เป็นแพลตฟอร์มเพื่อการวิจัย การค้นพบ และนวัตกรรมใหม่ๆ ในสภาวะไร้น้ำหนัก สรุปแล้ว ข้อตกลงครั้งนี้ไม่เพียงแต่ตอกย้ำความน่าเชื่อถือของเทคโนโลยีโรซาจาก Redwire แต่ยังสะท้อนให้เห็นว่า ยุคใหม่ของสถานีอวกาศเชิงพาณิชย์ใกล้เข้ามาแล้ว และในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า โลกของเราจะได้เห็น Axiom Station โคจรอยู่บนท้องฟ้าแทนที่สถานีอวกาศนานาชาติที่ปฏิบัติภารกิจมานานกว่า 20 ปี นี่คืออีกหนึ่งก้าวที่สำคัญของมนุษยชาติในการสร้างเศรษฐกิจอวกาศ และการดำรงอยู่ของมนุษย์ในอวกาศอย่างยั่งยืน Axiom Station ก้าวใหม่แห่งการสำรวจอวกาศ